ซ่อมกาต้มน้ำจากจีนนะครับ ราคาถูก อันนี้ราคารวมส่งแล้วไม่น่าจะถึงสองร้อยนะ อาการก็คือเจ้าของบอกว่าซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ใช้ พอลองใช้ดูก็ใช้ไม่ได้เลยไฟไม่เข้า เอามาให้ผมดูเนี่ยหลายตัวแล้ว นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตรง ปลั๊กไฟตรงฐานรองมันนะ ไอ้เครื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เลยถามเจ้าของว่าจะมีงบเท่าไหร่ในการซ่อม <laughs> เพราะเครื่องเนี่ยซื้อมาไอ้กาต้มน้ำอันนี้นะไม่ถึงสองร้อยหรอกส่งมาถึงบ้านเลยนี่ก็ไม่ถึงสองร้อย เจ้าของก็บอกไม่เกินร้อยอ้าวก็ได้ งั้นเอาฐานใหม่ๆเลยเนี่ย เพราะผมสั่งฐานมาหลายอัน อันนี้อันสุดท้ายพอดี เจ็ดสิบบาท ใช้ได้ไหมใช้ได้สิเอาเดี๋ยวลองให้ดู ก็ลองกันเลยครับ ก็ใช้ฐานใหม่เลยนะครับ นะพอใช้ฐานใหม่เข้าก็เสียบปุ๊บไฟก็ติด ใช้งานได้เลยครับ อันนี้สวิตช์เปิดอยู่นะ เนี่ยสวิตช์เปิดอยู่เพราะว่าพอเสียบปั๊บเนี่ย ไม่ถึงสองวิแล้วก็จะได้ยินเสียงน้ำร้อนเดือดเลย พอเขาเดือด มีไอขึ้นนะ เออเขาก็ดีเหมือนกันนะ เขาก็จะตัดเลย นะครับเทอร์โมสตัตเนี่ยตัดเลย สวิตช์ก็ปิด ดีเหมือนกัน นะครับผมว่าก็เป็น เป็นเครื่องใช้ราคาถูกแต่ก็ดี ไอ้ที่มันว่าเสียเสียง่ายเสียง่ายก็ก็เพราะเราซื้อมาเนี่ยเราไม่ได้ดู ในลักษณะของปลั๊กที่มันเอาไปใช้เสียบมา มันไม่เข้ากันได้กับของเรา ปลั๊กนี่มันมีแบบมาตรฐานยุโรปมาตรฐานเอเชียมาตรฐานญี่ปุ่นโอ้ยมากมาย เนี่ยเดี๋ยวดูนะสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเด้งละ นะเห็นไหม พอถึงเวลา มันร้อนเต็มที่มันก็เด้งพอเด้งปุ๊บมันก็ดับ นะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องปลั๊กกันหน่อยนะครับ ปลั๊กรูปลักษณะช่องแบบเนี้ย แบบที่หนึ่งเนี่ย และแบบที่สองเนี่ยคือมันใช้งานได้กับแจ็คไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ทั่วไป บางแจ็คใช้กับมันไม่ได้ ต้องปลั๊กรูปลักษณะนี้ เดี๋ยวสังเกตดูนะมันจะผิดแผกแตกต่างกัน เนี่ย แต่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย โอเคเลยนะครับจะใช้ได้กับปลั๊กเกือบจะทุกชนิดไม่ว่าจะกลมไม่ว่าจะแบนไม่ว่าจะเอียงปลั๊กสองขาปลั๊กสามขาได้ทั้งนั้นสาเหตุที่กาต้มน้ำร้อนอันเมื่อกี้เนี่ย ใช้ไม่ได้เพราะปลั๊กที่ติดมามันเป็นลักษณะนี้ เธอสังเกตดูนะ ขาเนี้ยธรรมดา นะครับ ส่วนขา N กับขา N เนี่ย มันจะตะแคง เพราะจะทำให้ไปเสียบปลั๊ก ไม่ค่อยได้เนี่ยครับต้องใช้ปลั๊กที่มีช่องลักษณะเนี้ย มันถึงจะเสียบเข้าไปได้ ก็ดูให้ดีด้วยนะครับ ครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ